สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะที่ราคาไม่ค่อยจะสูงนะครับ สำหรับวันนี้จะนำเสนอเป็นกระบะที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท แล้วก็ไม่เกิน 80,000 บาทนะครับ สำหรับกลุ่มราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็มีได้หลายรุ่นที่ได้สภาพอาจจะสวยมากๆ แต่ต้องบอกแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าสภาพอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ในราคาที่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้เป็นรถหาเงินหาทองนะครับ เริ่มต้นจากยี่ห้อแรกนะครับที่นำเสนอในวันนี้ก็คือ แบรนด์ Mazda นะครับ เป็น Mazda Fighter สำหรับ Mazda Fighter เนี่ย ตัวนี้เป็นโฉมแรกนะครับ สำหรับ Mazda Fighter ข้อดีของเขานะฮะก็คือรูปร่างหน้าตาเขาจะดูค่อนข้างจะสวยมากๆและราคาไม่เกินแสนปัจจุบันนะครับ บางรุ่นเนี่ยหาซื้อได้อยู่ที่ 80,000 กว่าบาท แต่ต้อง confirm ต้องแจ้งก่อนอย่างนี้นะฮะคือต้องเป็นตัวเตี้ยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรถ กระบะยกสูงเนี่ยราคาปัจจุบันก็จะกระโดดขึ้นไปค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะฮะตัวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นอย่าง เป็น cab นะครับเป็น cab บ้างเป็นหัวเดียวบ้างราคาไม่เกินแสนหาได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับจุดเด่นของ Mazda Fighter นะครับ ตัวโฉมแรกนี้นะฮะก็คือค่อนข้างจะดูใหม่กว่าเพื่อน นะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูไม่เก่ามากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆในราคาเดียวกันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็ขออนุญาตนำเสนอเป็น Ford Ranger Ford Ranger เป็น Ranger โฉมแรกนะครับสำหรับ Ford Ranger โฉมแรกเนี่ย รูปร่างหน้าตาถือว่าปรับมาค่อนข้างจะดูดุดันขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับทาง Mazda ตะกี้นะฮะ คือ Ford เนี่ยกับ Mazda ได้หลายอย่างเขาใช้คล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยกสูงของ Ford นะครับรูปร่างหน้าตานี้ถ้าเป็นตัวยกสูงราคายังสูงอยู่ แต่ถ้าพูดถึงว่าเพื่อนๆสมาชิกไม่จำเป็นจะต้องไม่คิดว่าต้องไปลุยอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเอายกสูงก็ได้ ผมว่าตัวเตี้ยก็ถือว่าแจ่มที่สุดนะครับ สำหรับทางด้าน Ford นะฮะแน่นอนว่าคำนิยามของ Ford ก็คือเรื่องของความแกร่งแน่นอนนะครับ ใช้เหล็กอย่างดีนะฮะรถนี่หนักตึ้งเลยนะฮะ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับที่กาเลซิ่งจะนำเสนอที่ราคาไม่เกิน 80,000 บาท ก็คือนิสสันนะฮะ นิสสัน Frontier เป็นนิสสัน Frontier โฉมแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตาลึกเข้าไปหน่อย สำหรับ Frontier เขาจะมีอยู่2โฉมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวโฉมแรกเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ถ้าตัวโฉมแรกเนี่ยปัจจุบันราคาไม่เกินแสนนะฮะหาได้สบายนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะฮะด้วยสมรรถนะด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยปีของเขานะครับ ก็อาจ จะดูแบบไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ถ้าพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดข้ามมาอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น Frontier เนี่ยถ้าข้ามไปอีกรุ่นหนึ่งจริงๆเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่นะครับก็สามารถจะข้ามไปอีกรุ่นได้ แต่เพื่อถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีงบจำกัดจริงๆนะครับสำหรับ Frontier โฉมแรกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดนะครับอันนี้ฮะนี่คือตัวที่เราถ้าเกิดเพิ่มตังค์อีกหน่อยเราจะได้เป็นโฉมประมาณนี้นะครับไฟหน้าจะเต็มๆ จะดูดีขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ก็แล้วแต่งบเราแล้วกันนะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็เป็น Mitsubishi Strada โฉมแรกเหมือนกันนะครับ สำหรับ Strada เนี่ย รูปร่างหน้าตาผมว่าดูค่อนข้างจะวัยรุ่นวัยรุ่นกว่าเพื่อนนะฮะเท่าที่ไล่มานะในปีเดียวกัน ถ้าไล่ปีใส่ปีเนี่ยผมว่า Strada เนี่ยดูดีมากๆนะครับ สำหรับเครื่องของ Strada เนี่ยหลายๆท่านก็ให้คำนิยามกับ Strada กับ Mitsu ว่าแรงอยู่แล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาแน่นอนผ่านนะครับ เครื่องก็ใช้ได้ภายในผมว่าก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ สำหรับ Strada เนี่ยจริงๆเขามีหลายโฉมนะครับหลายโฉมหลายหน้าเลยแหละเขาปรับบ่อยมาก แต่การซิ่งขออนุญาตนำเสนอเป็นโฉมแรกแล้วกันนะครับสำหรับ Strada สำหรับ Strada ผมเคยใช้อยู่นะฮะเคยใช้ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้ดีนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคันผม ค่อนข้างจะกินน้ำมันนิดนึงผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเขาจะกินเหมือนกันไหมนะครับแต่ Strada ค่อนข้างจะกินน้ำมันสักหน่อยนะฮะแต่ความแรงนี่มาเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับก็คือ Isuzu TFR สำหรับ Isuzu TFR นี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันปีต่อปีนะฮะถือว่าเป็นรถที่อายุเยอะกว่าเพื่อน ปีสูงกว่าเพื่อนนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็น แบรนด์นะครับแบรนด์ที่ต้องบอกว่าคนไทยค่อนข้างจะนิยมนะฮะสำหรับ Isuzu ซ่อมง่ายนะครับดูแลง่ายอะไหล่ยังหาง่ายอยู่ทั้งๆที่อายุอานามขนาดนี้แล้วนะครับ สำหรับ Isuzu โฉม TFR นะครับราคาประมาณไม่เกิน 80,000 บาทเนี่ยเอาจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้ตัวสวยสักเท่าไหร่นะครับอาจจะขี้เหร่ขี้เหร่ด้วยซ้ำนะฮะแต่ถ้าเกิดเราขยับขึ้นไปเป็นสัก 90,000 กว่าอะไรประมาณนี้ท่านจะได้เล่นตัวพวกแบบ ฝาทองไปเลยนะครับตัวนั้นก็ เจ้าตำนานเงียบพังดังวิ่งเลยนะครับเครื่องดังดังนะครับแต่ขับสนุกจริงๆสำหรับ TFR นะฮะ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาที่นำเสนอก็คือ Toyota Mighty X สำหรับ Mighty X นะฮะ ปกติแล้วถ้าเป็นตัว Mighty X เนี่ยตัวสูงสูง Mighty X Plus อะไรพวกนี้ราคาเขายังค่อนข้างสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เกี่ยงสภาพอาจจะสีขี้เหร่หน่อยนะฮะอาจจะ ตรงนั้นตรงนี้ชำรุดบ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะซื้อได้เป็น Mighty X เลยนะครับ สำหรับ Mighty X คล้ายๆกับ Isuzu เลยก็คือซ่อมง่ายนะฮะดูแลง่ายไม่มีความจุกจิกในตัวของการดูแลซ่อมแซมสักเท่าไหร่เลยนะครับถือว่าเป็นรถที่ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะอยู่ในกลุ่มสูงที่สุดของรถในปีเดียวกันนะฮะ สำหรับ Mighty X จุดเด่นของเขานะฮะก็เรื่องนี้แหละฮะเรื่องความครบครันเรื่องซ่อมง่ายดูแลง่ายเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับราคาไม่ตก ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่การเลสซิ่งแนะนำนะครับ ทีนี้ทางการเลสซิ่งขออนุญาตนะฮะแถมอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกัน รุ่นนี้จริงๆ ราคาเขายังตกมาไม่ถึงหรอก แต่ผมว่าในอนาคตอันใกล้น่าจะตกลงมาถึงแน่นอนนะครับ ก็คือ Toyota Hilux Tiger ที่เป็นโฉมแรกนะครับ สำหรับ Tiger ที่เป็นโฉมแรกเนี่ย ปัจจุบันนะครับ จริงๆ ราคาก็ยังอยู่ประมาณสักไม่เกินแสนอะ90,000นะฮะพอหาได้แต่สภาพเนี่ยโหดูแทบไม่ได้นะต้องบอกอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคันที่สวยก็ต้องแสน up นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่า ขยับขึ้นไปสักหน่อยนะเป็นแสนหน่อยๆเนี่ยอาจจะได้เป็นตัว D4D เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่นี่พูดถึงว่าตัวที่เป็นตัว Tiger โฉมแรกแล้วกันนะครับ เพราะว่า Tiger โฉมแรกเนี่ยเขาก็จะมีตัวขี้เหร่บ้างอยู่ ถ้ามีงบจำกัดนะครับ ก็อาจจะหาได้นะครับอาจจะไปกระโดดเล่นตัวพวกนี้ได้ตัวราคาไม่เกิน 80,000 อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นตัวที่การเลสซิ่งจะมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่นที่ราคาอยู่ที่ประมาณ50,000 บาทนะครับ จนถึงประมาณ 80,000 บาท ถ้าเกิดว่าใครมีงบจำกัดนะครับ เดี๋ยวทางการเลสซิ่งจะค่อยๆนำเสนอนะ อันนี้ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ นี่คือช่องใหม่ของการเลสซิ่งนะครับ ชื่อว่าช่องตำรารถ เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถมือสองนะครับพูดคุยเรื่องกับสินเชื่อพวกนี้นะครับ พูดคุยเรื่องของ เทคนิคการขับรถอะไรพวกนี้คือรถเก่านะฮะเราจะเป็นเน้นพูดคุยกันนะฮะส่วนช่องการเลสซิ่งก็จะพยายามให้มันเป็นช่องข่าวกับช่องตัวเลขก็จะปวดหัวนะฮะแล้วก็จะพยายามแยกออกจากกันและตอนนี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ